สวัสดี พี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับ กราบสวัสดีพี่น้อง ชาวทวิตเตอร์ทุกนักทุกคนครับ ตอนนี้ฮะโหน่งโกโกได้มาเยือน ดูบัวคาเฟ่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแล้วครับ เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นดีจังเลย วันนี้จะขอไม่รับสดนะครับ วันนี้จะมา ชมบรรยากาศในนี้เนี่ยเรือ ทีบ เนี่ยก็เป็นทางเดินทางเข้ามาจากตัว คาเฟ่นะ
พอดีเลยหล่น
ก็ร่มรื่นดีตามสไตล์นู่นป้ายดูบัวคาเฟ่ตรงนู้น นี่มีร้านกาแฟที่อยู่ร้านหนึ่งที่ยังมีหลายร้านที่อยู่ใน เวิร์กตรงนี้นะครับ ช่วงนี้จะมาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ก็ร่มรื่นไปอีกแบบนะ เดี๋ยวพักเนี่ยเดี๋ยวขอบรรยากาศคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาช่วงหน้า มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในโซนนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเกม มีทั้งปาโป่งมีทั้งยิงธนู และตรงนี้ก็จะมีร้านชื่ออิ่มชัยพิซซ่าด้วยนะครับ แล้วก็มีโซนคาเฟ่ นี่ร้านอิ่มชัย พิซซ่า นะครับน่าไปนั่งกิน บรรยากาศดีดีเริ่มต้นที่5นิ้ว7นิ้วและ9นิ้วนะครับสำหรับพิซซ่า มีแป้งบาง87.5 นิ้วด้วย แป้งบางปกติมี7มี9นิ้วส่วนหนามี5มี7มี9นิ้วนะครับ ส่วนบางพิเศษก็มีขนาด 8.5 ด้วยอุ้ย นู่นแพ้แบะ แบะ แบะแบะอุ้ย หมู อด ส่วนด้านนี้ก็มี ดูบัวกัน นี่คือโรงนาดูบัว นี่กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีมีกุ้งถัง ก็บรรยากาศ ดีมากเลย ตรงนี้มีโรงนา น่าเที่ยวมาก แต่ก็ กินก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อช่วงหน้านะครับ กลับมาช่วงที่3นะครับสำหรับฮะโหน่งโกโกตอนนี้เรามาในส่วนของ ตรงนี้ก็จะมีกระต่าย นะรักเต้ไปหมดเลยให้มา เลี้ยงมาให้อาหารมาป้อน อย่างสนุกสนานแต่ว่าข้อสำคัญนะครับไม่วิ่งไล่หรืออุ้มกระต่ายนะครับ น่ารักนะ น่ารักน่ารัก นี่ น่ารักจริงๆ
แม่ตอนนี้มันไม่ยอมกินเองเลยแม่ให้หนู
นั้นแต่น่ารักจุง แม่ เนี่ยน่ากินไอเนี่ยนะนอนกินกินงำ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 เลย มันไม่น่ามันน่ามันจะนอนกันนะ เนี่ยน่ารักน่ารัก
ตายละ
นั้นตายน่ารักจุง เนี่ย มีหลากหลายสีสันไม่ว่าจะดำขาวเทา นี่ น่ารัก อุ๊ย นะ น่ารักเนาะ บางตัวกำลังหลับปุ๋ยเชียว ก็ยังมากันได้นะครับ ดูบัวคาเฟ่ เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ
มานี่แล้วเฮ้ยลงไปดิน ไปให้ตรงนู้นบ้าง
อาหารน้องไก่20 บาทนะนี่ไก่เหรอ เออ ก็ไก่อยู่นะ ใช่ มันคือไก่แหละ ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ ขนฟูฟู นี่ก็ดำดำเชียว
นี่เขาไม่เอา
ปลาสุบะ
โอเคเลยโอเคเลยใช่ไหม ไปล้างมือครับรถแห้งไป ไปล้างมือก่อน
มาฝรั่งขา
ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนสัตว์น่ารักอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะมีตัว มีแคทเนาะ ที่เห็นในแอฟริกาเนี่ยมีแคท และมี
โอ้โหท่านอน The best มาก ท่านอนคือ the best ถ้าสิงกันนะ พอเถอะ ขายแล้วเหรอรถ กระดิ่งแบนเหมือนผ้า
ตรงนู้นจะเป็นเมียแคทตรงนี้ก็จะเป็นน้องแรคคูน แต่ถ้าจะง่วงถ้าเป็นเวลานอนของมันอยู่นะ นู่นนู่นนู่น มันนอนเอ็งไม่อยู่นู่นนู่นนะ นู่นนู่นนู่นในท่อนู่น
ไม่มันเป็นสัตว์
เป็นสัตว์ที่เสาเวลากลางวันอย่างมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่เพราะว่าไอ้เจ้าแรคคูนเนี่ยมัน ที่เซาเวลากลางวันอย่างมาก นะครับ ก็ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าน้ำนี่เนี่ย กรงนี้เป็นกรงแรคคูน แน่นอนแหละ ช่วงกลางวันมันเป็นช่วงที่ง่วงเหงาเศร้าซึมอย่างมาก นะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ นี่หนึ่ง กลับมาแล้วนะครับอีกหนึ่งโซนของดูบัวคาเฟ่ที่สนใจหนึ่ง โซนแม่คละม้าแคระนั่นเองนะครับนี่ ดูเจ้าม้านั้นสิ โอ้โห แอบนะมีความน่ารักอยู่นะเพราะมันเป็นม้าแคระและเอ๊ะมีม้าจริงม้าตัวใหญ่ด้วยเด้อ อันนี้คือม้าแคระไอ้เนี่ยม้าใหญ่ ม้าจริง โอ้โห หล่อเหมือนกันนะเราของลูกม้านะ ตรงนี้มีม้าแคระอยู่3ตัวม้าใหญ่2ตัวเนาะ
ไฟถูกไหม
นอกจากนั้นเราก็มีปั่นเรือถีบกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบช่วงนี้ก่อนนะครับ หลังจากออกมาจากโซนวัว ไม่ใช่สิม้าแคระแล้วก็แอนด์ม้าจริงม้าใหญ่แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มี ควายด้วยนะครับโอ้ เป็นควายเด็กๆและมีควายใหญ่ๆผู้ใหญ่ ควาย เพลงที่เอาเพลงมาก็ไม่แต่ควายควายควายเท่านั้นก็มีควายทั้งนั้นเลยนี่ ตรงนี้ก็มีให้อาหารได้นะครับควาย ก็ ควายเล็กๆน่ารักน่ารักนี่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 น้องควายน้องควาย แล้วก็ พี่ควายที่น่ารักนั่นเลยนี่
ไปแล้ว เออล่มพี่ไปไหน
ก็มาตรงดูบัวก็สามารถมาให้อาหารน้องๆน้องๆได้นะครับ พี่ๆน้องๆมานะก็รอท่านอยู่นะครับ
ตาแดงเลยอ่ะ
สักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ นี่เรามาถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ ที่อยู่เบื้องหน้าเราคือ องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ที่ประดิษฐานพระโลกโรจนารีนะครับ ตอนนี้เราได้ออกจาก ดูบัวคาเฟ่ ตัวนครชัยศรี มาอยู่นอกตัวเมืองนครปฐมแล้วนะครับ นี่ ข้างหน้าเราคือองค์พระปฐมเจดีย์ข้างบนนู้นแล้วก็นี่ จะเป็นพระโลกโรจนารีนะครับ คือถ้ามาเมืองนครปฐมถ้าไม่มาองค์พระปฐมเจดีย์ก็เหมือนมาไม่ถึงนครปฐมจริงๆใช่ไหม นี่เป็นที่หมาย จุดหมายของการบรรยงวันนี้ จะขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย